รู้สึก เช่นจิตไหลไปแล้วรู้จิตไหลไปแล้วรู้จนจิตจำสภาวะที่ไหลได้แม่นนะพอไหลปุ๊บรู้ปั๊บเลย คนไหนขี้โมโหก็รู้ทันจิตที่โกรธ เห็นความจิตที่โกรธบ่อยๆนะพอจิตโกรธปั๊บสติจะระลึกเองเลยความโกรธกระเด็นหายไปเลย เนี่ยหลักของมันง่ายๆนะไม่ยากหรอก ฝึกไปนะเจ็ดวันเจ็ดเดือนเจ็ดปี ถ้าบารมีเราพอนะเราก็จะได้ธรรมะเป็นขั้นๆไป เบื้องต้นได้ดวงตาเห็นธรรม ฆราวาส มีโอกาส โสดาสกทาคาเนี่ยไม่ยากเกินไปสำหรับฆราวาสนะ แต่ถึงขั้นพระอนาคาเนี่ยยากมากเลยสำหรับฆราวาส เพราะฆราวาสเนี่ยจมอยู่ในกาม กามไม่ใช่เซ็กอย่างเดียวนะ กามเป็นหมายถึงเพลิดเพลินพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส พวกนี้ หรือบางทีก็เป็นกามธรรมคือคิดถึงรูปคิดถึงเสียงคิดถึงกลิ่นคิดถึงรสคิดถึงสัมผัส ฆราวาสเลยไม่เห็นโทษของกาม แต่พระหรือนักบวชเนี่ยจะเห็นโทษของกามง่ายกว่าเยอะเลย เมื่อก่อนหลวงพ่อรู้จักพระองค์หนึ่งนะท่านอยู่กับครูบาอาจารย์ ท่านเล่าให้ฟังท่านเป็นเศรษฐี ตั้งสามสิบปีก่อนนะ ท่านบอกท่านเป็นลูกชายคนเดียวนะพ่อแม่ท่านมีเงินตั้งร้อยล้าน รวยนะของเรายุคนี้บางทียังไม่ถึงร้อยล้านเลยขนาดเงินเฟ้อไปตั้งเยอะแล้ว แล้วท่านรวยลูกคนเดียวด้วยแต่ท่านศรัทธาท่านออกมาบวช ท่านบอกว่ามีวันหนึ่งไปบิณฑบาตนะ ไปเห็นคนก็กินข้าวเหนียวถั่วดำรู้จักไหมข้าวเหนียวถั่วดำเห็นแล้วอยากกิน อยากกินนะก็ไม่มีใครใส่บาตรให้กิน ก็ฝันไว้นะรอคอยว่าวันหนึ่งจะมีคนเอาข้าวเหนียวถั่วดำมาใส่บาตร วันหนึ่งก็เห็นจริงๆเวลาพระกรรมฐานบิณฑบาตจะเดินตามกันไป เขาก็ใส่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 นะ พอจะมาถึงท่านนั้นหมดแล้ว เป็นองค์แรกที่อด แต่พระกรรมฐานเนี่ยเวลาไปบิณฑบาตมานะจะเอาอาหารมาเทรวมกันนะ แล้วก็แบ่งกัน ปรากฏว่าพระที่อยู่หัวแถวเนี่ยเก็บข้าวเหนียวถั่วดำไปหมดทุกวันเลย มันไม่ถึงท่านสักวันเดียว หลายวันเข้านะท่านบอกไปอยู่กลางคืนนอนอยู่กลางคืนแล้วคิดถึงข้าวเหนียวถั่วดำแล้วร้องไห้ นะ คิดสงสารตัวเองนะอนาถตัวเองตอนนั้นห่อหนึ่งไม่กี่บาทหรอกนะว่าโอ้เราลูกมีพ่อมีแม่นะ ทำไมเราแค่ข้าวเหนียวถั่วดำเนี่ยแค่นี้เองไม่กี่สตางค์เนี่ย ไม่ได้กิน สงสารตัวเองนะอนาถตัวเองร้องไห้ นี่เห็นโทษไหม จิตใจมีความอยาก อยากในรสของขนมเนี่ย มันไม่ได้สนองความอยาก แต่ฆราวาสเหลืออยากกินข้าวเหนียวถั่วดำสักหนึ่งถุงไปซื้อมาปี๊บหนึ่ง กินจนกระทั่งไม่รู้จะเอาอะไร อยากอะไรก็สนองตลอดเวลา ไม่เห็นทุกข์เห็นโทษหรอก เวลาท่านเลยเรียกอารมณ์ ไอ้รูปเสียงกลิ่นรสอะไรพวกนี้ท่านเลยเรียกว่ากามคุณ วิ่งไปหาไปเสพไปสนอง ไม่เคยเห็นทุกข์เห็นโทษเลย ในขณะที่นักบวชนะเห็นทุกข์เห็นโทษทุกครั้งที่กามเกิดขึ้น มีแต่ทุกข์มีแต่โทษทั้งสิ้นเลย เพราะฉะนั้นจะเห็นโทษเห็นภัยของกามได้ง่ายกว่าฆราวาสนะ แต่ว่าพวกเรายังไม่ถึงขั้น จะขึ้นพระอนาคา ขั้นโสดาสกทาคานี่เป็นฆราวาสทำได้นะ ไม่ยากนักนะแต่ขั้นพระอนาคานี่ยากนะ เพราะจิตของเราชุ่มอยู่ในกาม จิตของเราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษของกาม ไม่เหมือนนักบวช นักบวชถ้ากามเกิดนี่แทบว่าหัวชนฝาเลย ทรมาน จะเห็นว่าโอ้ร้ายจริงๆ กิเลสนี้เป็นของเลวร้ายจริงๆ นี่ของเราก็ฝึกไปนะ แค่ถือศีลห้า ถือศีลห้าไว้ ไม่ต้องอดข้าวเย็น แต่กินให้เป็นเวลา แล้วก็มาฝึกจิตฝึกใจให้อยู่กับเนื้อกับตัว อย่าใจลอย แล้วก็คอยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของกาย คอยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงของใจไปเรื่อย ฝึกไปเรื่อยไม่นาน ถ้าทำสม่ำเสมอนะ ใช้เวลาไม่มากหรอก ก็คงได้ธรรมะบ้างแหละ เวลาได้ธรรมะอย่านึกเอาเองว่าตอนนี้ได้แล้ว มันมีวิถีของจิตที่จะเกิดมรรคเกิดผล มีวิถีของจิตโดยเฉพาะ มีลักษณะเฉพาะของจิต เวลาที่จะเกิดอริยมรรคอริยผล ไม่ใช่ภาวนาเอาละวันนี้พอละแค่นี้แหละ บรรลุแล้ว นึกเอาเอง หรือภาวนาไปจิตรวมวูบสว่างว่าง เอาละบรรลุแล้ว มั่วนะ มันไม่เข้าวิถีของมรรคของผลนะ วิถีจิตที่จะเกิดอริยมรรคอริยผลมันมี จิตมันตัด สังโยชน์ตัดกิเลส มีกระบวนการของมัน มีลีลาแห่งการตัด แต่บางองค์มี sound effect ด้วย มีฟ้าผ่าแผ่นดินไหว เทวดาอนุโมทนา โลกธาตุสะเทือนอะไรอย่างนี้ นั่นเป็นอาการของจิตที่จิตไปรู้เข้า พอไหมวันนี้ พอแล้วนะ เทศเยอะไปก็จำไม่ได้อยู่แล้ว อ้าวใครตอบได้บ้าง ว่าอะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติ ทำมันยังไงแล้วสติเกิดบ่อย
ดีสัญญา
การเห็นสภาวะบ่อยๆนั่นแหละ มันทำให้สติเกิดขึ้น เช่นเราเห็นความโกรธบ่อยๆ ต่อไปพอความโกรธเกิดขึ้น สติก็เกิด มันจำได้ อะไรทำให้จิตตั้งมั่น
ไม่หรอก
อ๋อรู้ทันจิตที่ไหลไปคิด จิตที่ไหลไป มันไม่ได้แค่ไหลไปคิดนะมันไหลไปดู นะไหลไปดูไหลไปฟังไหลไปดมกลิ่นไหลไปลิ้มรส ถ้าจิตไหลแล้วรู้ทันนะอย่างดูท้องพองยุบจิตไหลไปอยู่ที่ท้อง รู้ทันบางทีก็เป็นผู้รู้ขึ้นมาได้จิตตั้งมั่นได้ถ้าจิตไหลไปอยู่ที่ท้องจิตสงบเฉยๆไม่ตั้งมั่น ค่อยๆฝึกนะ อะไรทำให้เกิดปัญญา
สมาธิ
รู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง อย่าลืมต้องรู้ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเพราะสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญา ถ้าไม่มีสมาธิก็ไม่มีจิตตั้งมั่นเป็นกลางไม่มีปัญญาจริง หลักต้องแม่นนะ เมื่อหลักแม่นแล้วเหลืออีกข้อเดียว ทำให้สมควรแก่ธรรม ไม่ใช่เจ็ดวันปฏิบัติหนึ่งครั้งครั้งละห้านาที แล้วก็นับมาแล้วเจ็ดปีแล้วทำไมไม่บรรลุสักที อันนั้นเวอร์ไปหน่อยละ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมคือปฏิบัติตลอดเวลา ถ้าเมื่อไหร่เรายังแยกชีวิตเราเป็นสองส่วนว่าชีวิตนี้เป็นเวลาปฏิบัติธรรมอันแค่นี้ ชีวิตที่เหลือไม่ต้องปฏิบัติอันแค่นี้นะ ยังไกล แต่ถ้าเราคิดว่าชีวิตนี้นะคือการปฏิบัติชีวิตกับการปฏิบัติเป็นอันเดียวกัน แต่ว่ายกเว้นเวลาจำเป็นทำงานที่ต้องคิดอันนี้ยกเว้น เวลานอนหลับนี่ยกเว้นให้ เวลาที่เหลือนะเป็นเวลาของการเจริญสติเจริญปัญญาทั้งสิ้น แต่ถ้าเจริญไม่ไหวจิตฟุ้งซ่านก็ทำความสงบ จิตมีเรี่ยวมีแรงแล้วมาเจริญปัญญาต่ออย่าสงบอย่างเดียว หรืออย่ารู้ตัวอยู่เฉยๆรู้ตัวเฉยอยู่ไม่ได้เรื่องหรอก ก็ได้แค่นั้นเองไม่เกิดปัญญา พอไหวไหม เดี๋ยวคุณหมออัดเทปไว้ใช่ไหม เดี๋ยวค่อยไปขอจากคุณหมอนะ ฟังเที่ยวเดียวไม่ได้ผลหรอก ต้องฟังหลายๆที กระทั่งเด็กๆนะมันฟังซีดีหลวงพ่อมีเยอะเลย ประเภทเอาซีดีใส่รถไว้พอขึ้นรถก็เปิดซีดีหลวงพ่อ ฟังแล้วสบายใจ อย่างน้อยก็ได้สมาธิ ได้ความสุขฟังแล้วสบายใจ หวังว่าฟังแล้ววันหนึ่งจะปิ๊งนะ ลูกมันนั่งรถไปด้วย <laughs> วันหนึ่งคุณแม่ขับรถ คนมาปาดนะคุณแม่โมโห คุณลูกก็บอกแม่แม่โกรธให้รู้ว่าโกรธ เนี่ยเด็กมันเรียนธรรมะโดยที่เป็นธรรมชาติที่สุดเลย เหมือนเด็กเรียนภาษากับพวกเราเรียนภาษาไม่เหมือนกันนึกออกไหม เด็กมันเรียนภาษาเป็นธรรมชาตินะมันเข้าถึงได้ลึกซึ้งเลย ส่วนเรามานั่งท่องนะเทนมีกี่เทนเลยท่องกันแทบตาย เด็กมันฟังมันพูดมันอะไรถึงเวลามันพูดได้เลย เราคิดหนักคิดหน้าคิดหลัง กรรมฐานก็เหมือนกันเด็กมันฟังซีดีหลวงพ่อนะมันภาวนาเป็นนี่เยอะแยะเลย ผู้ใหญ่ก็ฟังแล้วก็คิดเอา หลวงพ่อบอกให้มีสติรู้กายรู้ใจสติ ทำไงรู้ยังตอนนี้รู้ยังเนี่ย ถามซีดีว่าตอนนี้รู้ถูกหรือยัง คิดมาก คิดมากอยากนำ ใครเคยสงสัยว่าตอนนี้ปฏิบัติอย่างเงี้ยถูกหรือยังใครสงสัยเคยสงสัยบ้างยกมือซิ โอ้เก่งที่ยกมือพวกที่ไม่ยกมือก็เก่งเหมือนกัน
เก่งให้ไม่ยก
มีใครเคยสงเคยตื่นนอนขึ้นมาก็คิดว่าเอ๊ะจะปฏิบัติยังไงดีวันนี้ มีไหม คิดว่าจะทำยังไงดี ทำอะไรก็ผิดหมดอะ แต่ไม่ทำผิดมากกว่า เราทำอะไรมาทำมันไม่ใช่รู้ ให้ให้เห็นกายมันทำเห็นใจมันทำถึงจะเรียกว่ารู้นะ อ่ะเท่านี้ก่อนนะ
อืมส่งการบ้าน
หลวงพ่อนึกว่าในนี้จะมีนาฬิกาอ๋ออยู่นี่ เวลาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้
มีส่งการบ้านไหมฮะ
อ้าวส่งกันบ้าง
ใคร
ตามสมควรนะ
ใครชูเลยครับ
อย่าเยอะนักหลวงพ่อก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ใครใครจะส่งยกมือ
เรียกเทศมาวันนี้วันที่หกต่อกันแล้ว
ยกยกขึ้นมา
บางวันหลายรอบด้วย
เนี่ยท่านให้หลวงพ่อเรียก
เอาเบอร์หนึ่งเลย
ยกยกป้าย
เบอร์หนึ่งเบอร์สามสิบหนึ่งเบอร์สาม
อ่ะหนึ่งสามสิบหนึ่งเบอร์สาม
หนึ่งสามสิบหนึ่งเบอร์สาม
ตัวใหญ่ เบอร์สาม
สามสิบสี่
สามสิบสี่
ยี่สิบห้าเบอร์สิบเบอร์สิบเก้า
สิบเบอร์สิบเก้า
แล้วก็เบอร์ห้า เบอร์สิบแปดเบอร์สามเบอร์สามเอาลงได้แล้วจะจดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
สี่แปด สี่สิบแปดถึงสิบแปด
เบอร์สาม เบอร์เจ็ด
เบอร์เจ็ด
เบอร์สิบห้า เบอร์สิบแปด
สิบแปดมา
เบอร์แถมหน่อยก็ได้
สี่สิบแปด อันนี้อันนี้ก่อน
อ่ะหมดแล้วล่ะนะเอาแค่นี้ก่อน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เอาเหลือทางนี้อีกเบอร์สิบเบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบและเบอร์สิบเอ็ดเบอร์
สิบเอ็ดสิบเอ็ด นี่สิบเอ็ดสี่สิบแปด
โอ้ยที่นี่ทำไมช่างถาม ไปที่อื่นไม่ค่อยมีคนถามเลยถามสามคนสี่คน
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
คิดมากสงสัยมากนะ สามสิบสอง
สามสิบสองก็
สามสิบสองยี่สิบหนึ่ง
สามสองยี่สิบ
จดเล็กๆไว้ข้างล่างก่อนก็ได้ สามสิบสอง
ยี่สิบ
ยี่สิบหนึ่ง อ่ะละหมดละ เอาเบอร์หนึ่งเชิญเบอร์หนึ่ง
ไหนเบอร์หนึ่งอยู่ไหนคะ
เบอร์หนึ่งอยู่ที่ไหนเอ่ย
อ๋อได้
สองงานเลยต้องเบอร์หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราไปคำสั่งแบบ
วิธีเปิด
ข้อแรกคือ เมื่อคืนมีบทเรียนมาตอนตีสองตีสาม เป็นลักษณะที่บอกว่าให้ดู คล้ายๆกับความสัมพันธ์ระหว่าง เรากับ สภาวะธรรมต่างๆ ก็ ไม่ว่าจะเป็นกายจิตหรือว่า sense of I หรืออะไรอีกหลายๆหลายๆอย่าง ก็ คือดูของตัวเองเสร็จแล้วก็ให้ไปดูของหลวงพ่อบ้างของหลวงปู่บ้าง
อืม
เพื่อเทียบว่าเนี่ยยังไกลขนาดไหนเราเราหดตัวขนาดไหน แต่ที่สังเกตเห็นคือ ที่หนูทำมันจะเป็นลักษณะมันมีกรรม กรรมไว้กับปล่อยใช่ไหมคะแต่ของหนูปล่อยเนี่ยจะไม่เหมือนหลวงพ่อกับหลวงปู่ปล่อยหลวงพ่อหลวงปู่จะมี สภาวะธรรมอะไรไม่รู้อีกอย่างหนึ่ง ออกไปอยู่ตลอดเวลา
นี่เจอพวกมาดูจิตหลวงพ่ออีกคนแล้ว
ทีนี้ คือต้องอาศัยครูบาอาจารย์นำค่ะหนูกลัวผิดทาง
คือมันต้องระวังนะเคยมีพระที่สิริโล อยู่สมัยที่หลวงปู่ดูลยังอยู่นะแต่ไม่เข้าไปเรียน ใช้วิธีแอบไปดูจิตหลวงปู่ดูล ดูจิตหลวงปู่มั่นดูจิตหลวงโลกนี้นะแล้วพยายามเรียนแบบ มันเป็นของปลอมนะ เออไอ้นั่นเป็นผลแล้วล่ะเราไปเห็นผลเราต้องดูเหตุ เหตุคือการมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ตอนไปแทมป้าก็มีคน ได้มาถามกลางห้องประชุมอย่างนี้เลย บอกเนี่ยขอชำแหละหลวงพ่อหน่อยผมฟังแล้วน่ากลัวมากเลย ว่ามาดูจิตหลวงพ่อนะ ทำไมมันว่างมันสว่างมันคงที่ เวลาคุยก็ไม่ไหลไปไหลมานะ ทำยังไงจะเป็นอย่างนี้ บอกทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอกถ้าจะทำก็ต้องมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง
อันนั้น
อย่าให้อย่าทิ้งหลักนี้นะ
ไม่ไม่ทิ้งค่ะเพราะว่าคราวที่แล้วเมื่อสองปีก่อนที่หนูไปหาหลวงพ่อที่วัดหนูขอการบ้านหลวงพ่อให้
เออ นี่มาจากชิคาโก้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคนนั้นเลยค่ะเดินผอม
เออจำได้แล้วล่ะคนนี้แหละ
คือคราวที่แล้วที่หลวงพ่อสอนนะคะที่หลวงพ่อกรุณาทำ ไม่เรียกว่าทำซึ่งหลวงพ่อผิดจะโดนหลวงพ่อว่าอีก เออ
ผิดก็ไม่ว่าอ่ะ
ไม่ไม่
คราวนี้ยกเว้นให้
ที่ขออนุญาตให้หลวงพ่อแสดงสภาวะธรรมเพราะว่าเรียนรู้โดยสภาวะธรรมโดยตรงแล้วหลวงพ่อทำสภาวะธรรมที่บริสุทธิ์ให้ดูอยู่แวบหนึ่งก็พัฒนากันมาทั้งกลุ่มค่ะไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะหนูคนเดียวก็ได้มาถึงจุดนี้แล้วเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็คือแบบคราวที่แล้วแวบเดียวอะค่ะคราวนี้ขอสักครึ่งนาทีก็ยังดีอะค่ะขอรับเข้าสู่ใจตรงๆเลยจะได้ไปเรียนต่อ
อืม ไม่เห็นเองอ่ะ
อืม
มันมีความแตกต่าง พัฒนาได้เยอะอะค่ะ รู้สึกมันสบายแล้ว
ไม่ใช่ว่า สภาวะหลวงพ่อเป็นไงเราไม่เห็นเองอ่ะ มันไม่ใช่มีครึ่งนาทีนะ
ทราบค่ะทราบ
ไปดูเอาเองก็แล้วกัน
ตกลงให้ดูเองเลยค่ะหลวงพ่อแบบเจตนาส่งให้นิดนึงอะค่ะพอแล้วค่ะ
เออ ส่งนะไม่ใช่ของจริงนะ มันคล้ายๆเท่านั้นแหละ
งั้นขออนุญาต
เพราะว่ามันเป็นการแต่งเอา ของจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอก ของจริงไม่มีอะไร ว่าถามยาก ถามไม่ยากนะแต่ตอบยาก
งั้นขอกราบ ขออนุญาต คอนเน็กกับหลวงพ่อหลวงปู่แล้วขอเรียนไปตลอดทางไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะคือขออนุญาตได้เลยค่ะ แค่นี้เพราะว่ารู้ว่าหลวงพ่อบอกตอบตรงๆไม่ได้
ถ้าเมื่อก่อนอาจจะตอบนะอย่างนี้ตอบไม่ได้คนมันหาเรื่องเยอะ อ้าวต่อไปเบอร์สามสิบหนึ่งแต่หนูชิคาโก้ดีขึ้นเยอะเลยนะ
กราบมา เปิด กราบนมัสการ กราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ผมมีคำถามเกี่ยวกับสตินิดหน่อยนะครับ ในชีวิตประจำวัน ขณะที่เราเฝ้าดูรู้อารมณ์ ในประสบการณ์ของโยมนะครับ บางครั้งคือไม่ใช่บางครั้งคือขณะที่เรายกตัวอย่างว่ามีโทสะเนี่ยฮะ สติมาทันทีนะฮะแล้วตามหลักความเป็นจริงแล้ว เมื่อเหตุดับโกรธจะหายไปนะโทสะแต่ในประสบการณ์เนี่ยเราพบว่าบางครั้งเนี่ยสติมาก็จริงแต่ยังอยากจะโกรธอีกสักนิด หรือว่ามีอารมณ์อื่นๆก็เป็นแบบนี้แต่ไม่ทุกครั้งนะฮะอยากจะทราบ คำถามก็คือว่า สติตัวที่มาเนี่ย เป็นสัมมาสติ หรือว่าไม่ใช่สัมมาสติหรือว่าปฏิบัติผิดอะไรสักอย่าง
คือสภาวะทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดหรือมันจะดับเนี่ยเพราะเหตุของมันไม่ใช่เพราะเราไปแทรกแซงบังคับได้ สติมีหน้าที่จับนะ ปัญญามีหน้าที่ตัด เมื่อสติระลึกปั๊บเนี่ย ถ้าปัญญาแท้ๆเกิดได้ขาดสะบั้นเลย นะ นี่ปัญญามาจากสมาธิ ความตั้งมั่นของจิตในขณะที่สติระลึกเห็นความโกรธเนี่ยจิตไม่ตั้งมั่นพอ จิตไม่ตั้งมั่นพอมันเลยไม่ตัด แล้วสติตัวนั้นยังไม่สมบูรณ์ ถ้าสติที่สมบูรณ์เกิดนะมันจะประกอบกับสมาธิเลย จะขาดสะบั้นทันทีเลย จิตปกติของโยมเหมือนตอนนี้ไหม จิตตอนปกติ เหมือนกับตอนที่คุยกับอาตมานี้ไหม
เหมือนครับ
เหมือนเหรอเหมือนตอนนี้ตลอดเลยเหรอ
คล้ายครับ
ตอนนี้แน่นไหม ตอนนี้
ไม่แน่
อันนี้ปกติเลยเหรอ
เอ่อคิดว่าเป็นปกติ
ต้องค่อยค่อยคลายออก ถ้างั้นแสดงว่าติดเพ่ง ติดเพ่งไว้ ติดเพ่งติดจ้อง ต้องปล่อยให้จิตเคลื่อนไหวไปตามธรรมชาติธรรมดาได้ แล้วก็แค่มีสติสักว่าระลึกเท่านั้น ถ้าเราประคับประคองไว้ได้ทั้งวัน เดี๋ยวเทียบให้ดู เนี่ยมันนิ่งกว่าความเป็นจริงอยู่นิดนึง ตรงนี้ต้องคลายออกนะ มันถึงจะเดินต่อ แต่ถ้าเราไปรวบไว้ตลอดวันคล้ายๆนักมวยตั้งการ์ดไว้อย่างนี้ทั้งวันเลย มันแข็งไป
ครับขอบคุณ
มันจะแน่นๆ ต้องคลายออกนะ จิตจะเบิกบาน
ครับขอบพระคุณครับ
จิตจะมีความสุขขึ้นมา เบอร์สาม อยู่ไหนเอ่ย เอ๊ะคนนี้ต้องถามหยกหยก เอาย่อๆนะ หนูนี่ถามยาว
อ่าโยมมี จะจะถามสาม สามข้อนะคะที่เกี่ยวกับการปฏิบัติของโยมเองนะคะ อ่าเป็นแนวทางคือจากที่จดหมายที่โยมเขียนส่งหลวงพ่อเนี่ยนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มัน โยมจะอ่านจากซีดีจะฟังจากซีดีแล้วก็จะมานั่งขบคิดหรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเอง เพราะนั้นโยมจะไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้ถามนะคะโยมจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนั้นคือนิมิตหรือว่ามันคือของจริง
คือไม่ว่าของจริงหรือของเก๊นะไม่มีนัยยะ ไม่ว่าอะไรปรากฏเนี่ยให้รู้ทันจิตไว้แค่นั้นพอละ ยกตัวอย่างหนึ่งเรานั่งสมาธิอยู่นะเราเห็นเทวดามาเยอะเลยมานั่งไหว้นะ เราไม่ต้องสนใจเลยว่าเทวดาจริงหรือเทวดาปลอม เราให้รู้ทันที่จิตของเราเลยถ้าเห็นเทวดามาแล้วจิตเกิดสงสัยว่านี่คืออะไรของจริงหรือปลอมรู้ว่ากำลังสงสัยอยู่ ถ้าเกิดอิ่มอกอิ่มใจกูเก่งเทวดามาหาเนี่ยรู้ทันว่ากำลังอิ่มอกอิ่มใจอยู่ งั้นจะเป็นนิมิตจริงหรือนิมิตปลอมไม่มีนัยยะอะไร ให้รู้ทันจิตไว้ งั้นอย่างเห็นเป็นแสงสีเขียวปีกแมงทับแสงเปลี่ยนเป็นสีแดงสีอะไร มันคืออะไรนะรู้ว่ากำลังสงสัยอยู่ มันไม่มีนัยยะอะไรทั้งสิ้นนะให้รู้ทันจิตไว้
แล้วข้อที่สองน่ะในวิหารธรรมของโยมเนี่ยค่ะถ้าโยมอย่างเมื่อเช้า เมื่อคืนนี้พอหลวงพ่อบอกว่าให้โยมดูที่ความฟุ้งซ่านของโยม เมื่อเช้าอย่างโยมอาบน้ำ โยมมอง การล้างมือการอะไรเนี่ยมองที่กาย แล้วโยมจะมีความรู้สึกว่าเอออันนี้ไม่น่าใช่เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งไปเพ่งอยู่
เออ ให้รู้ทัน
โยมก็เลยถอยออกมา
นะให้รู้ทันในตัวเพ่งนั่นแหละคือตัวปัญหาของโยมนั่นแหละ
ค่ะโยมจะรู้สึกว่ามองกายอาจจะไม่น่าใช่ทีนี้พอเมื่อกี้นี้ที่หลวงพ่อเทศไปเรื่อยๆแล้วหลวงพ่อบอกว่า ถ้าเรายกมือเราก็ดู แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่จิตเราไปคิดเราก็ดูมันจะไม่เกิดพร้อมกันใช่ไหมคะ แต่ใช้สลับกันได้
ไม่ไม่ยกมือเนี่ยมือยังเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยนะจิตหนีไปคิดได้ แต่เวลาที่จิตจะไปรู้มือเนี่ยก็ขณะหนึ่งจิตจะไปรู้ความคิดก็อีกขณะหนึ่ง นะรูปเนี่ยอายุยืนกว่านามธรรม นั้นในขณะที่รูปยังเคลื่อนไหวยังไม่เลิกเคลื่อนไหวจิตเปลี่ยนแปลงไปได้ตั้งหลายอย่าง
ก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
ไม่เลือกสินะถ้ารู้ทันจิตได้ให้รู้ทันจิตถ้ารู้ทันจิตไม่ได้ให้รู้กาย ถ้ารู้จิตไม่ได้รู้กายไม่ได้ทำสมถะ
นี่นี่หมายถึงช่วงที่ว่าระหว่างวันที่หลวงพ่อบอกว่าให้ให้เบรกตัวเองออกมาจากความคิดนั่น
เออใช่ นั่นแหละให้คอยรู้ทันเวลาใจไปหลงในโลกของความคิดนะ แล้วก็ถ้าไปเพ่งอยู่รักษาจิตให้นิ่งอยู่ก็รู้ทันอีก แก้สองตัวนี้ให้ได้ แล้วมันจะไปได้
แล้วก็ข้อสามในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยค่ะถ้าโยม โยมก็คงต้องอยู่คนเดียวแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆทีนี้ นอกจากความคิดฟุ้งซ่านแล้วเนี่ยจุดอ่อนของตัวโยมเองนี่มีอะไรอีกคะที่โยมจะต้องคอยระวัง
อยาก ความอยากนะ
ความอยาก
ไปรู้ตัวนี้นะตัวนี้ผลักดันแรงมากเลย
ค่ะ ไม่ว่าจะอยาก อะไรเนี่ยตัวนั้นคือตัวอึดอัด
มันมันจริงจังไปหมดเลยนะมันจะทำให้อึดอัด
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้แน่น
พอโยมพอจะถามอีกสักสองข้อได้ไหมฮะที่มัน ที่มันไม่ได้เกี่ยวกับการปฏิบัติแล้วนะคะแต่โยมอยาก
อ้าวว่ามาลองดู
เออ
เดี๋ยวคนอื่นก็อาจจะท้วง
วัด
เออ
คืออย่างนี้มันเหลือเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงนะ
เออให้คนอื่น
เอาเท่าที่จำเป็นจริงๆเถอะเหลืออีกตั้งสิบคน
อ๋อ
ให้คนอื่น
เอาสามสิบสี่ อยู่ไหนเอ่ยสามสิบสี่โน่น เอาย่อๆนะ
ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ ฟังซีดีหลวงพ่อมาห้าปีแล้วค่ะ รอวันนี้ที่ส่งหลวงพ่อเป็นครั้งแรกค่ะดีใจมากเลย
อืม
เอามีคำถามนะคะ ที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยถูกทางหรือยังคะหลวงพ่อ
ถูกสิถ้าไม่ปฏิบัติไม่ถูกหรอก เห็นกิเลสไหม
อืม
คะ
เห็นกิเลสไหมเวลากิเลสเยอะ
เห็นค่ะแต่สู้ไม่ไหวค่ะ
อ้าว
มา
ไม่ไหวไม่เป็นไรนะแค่อย่าให้ผิดศีลเท่านั้นแหละ
ค่ะ มีคำถามนะคะ
เอ่อเจอสภาวะที่มันว่างๆโล่งๆอะค่ะหลวงพ่อแล้วก็ไม่สามารถย้อนกลับมาดูจิตได้เห็นแต่กายค่ะจะทำยังไงคะ
ก็รู้กายไป
รู้กายไปใช่ไหมคะ
เออนะแล้วค่อยๆรู้สึกอยู่ในกายนะอย่าให้จิตไปติดในว่าง
ค่ะ
ให้กลับมาที่กายดีกว่าไปอยู่กับว่าง
แล้วบางทีเวลาปฏิบัติดูจิตเกิดดับเนี่ยมันเกิด มันชอบแน่นที่กลางอกค่ะ
ไอ้นั่นจงใจดูมากไป
นะคะ
ถ้าไปจงใจจ้องจะแน่นขึ้นมา ให้ดูสบายๆนะ
คือคือมันเกิดดับเกิดดับ บางทีดูดูไปมันก็เหมือนมันจะเป็นลมไปค่ะบางที
ไอ้อันนั้นรุนแรงไปแล้ว
รุนแรงไปนะคะ
นะดูเล่นๆ
บางทีมันก็เกิดแบบไหวยิบยิบข้างในแล้วก็มันก็ดับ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 แล้วมันทำให้เราแบบว่ามันแน่นขึ้นมา
เออดูเฉยๆนะ
ค่ะ
อย่าไปอินกับมัน
ค่ะ
เก่งนะเห็นไหวๆขึ้นกลางอก
อยากขอกรรมฐานที่เหมาะกับโยมค่ะ
นั่นแหละเหมาะแล้วดูจิตนะเหมาะแล้ว
เหมาะแล้วคะ
มองเห็นไหวๆกลางอกได้ไม่ธรรมดานะ เวลาภาวนาถึงขั้นละเอียดจริงๆเหลือแต่ความไหวยิบยับอยู่กลางอกเท่านั้นเอง
คือโยมมีอาชีพที่แบบว่า ภาษาที่โทสะมากเลยค่ะแล้วก็ความเจ็บปวดไม่สบายที่ เป็นมานานแล้วทำให้เราปวดไหล่ปวดคอมันทรมานทำให้ดูจิตได้พยายามที่จะดูเป็นอาสาจะดูแยกสติมาแต่กายได้
เจริญเจริญเมตตาเยอะๆนะ
ค่ะ
แล้วแผ่เมตตาแผ่พลังที่ร่มเย็นใส่ตรงที่ปวดไป
ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อคะจิตหยิบฉวยจิตจิตปล่อยวางคือคืออะไรคะ
ฮะอะไรนะ
จิตหยิบฉวยจิตจิตปล่อยวางจิตอะไรคะ
อ๋อ ต้องเห็นเอาเองนะ ทุกวันนี้เราหยิบฉวยจิตไว้เท่านั้นแหละ
เคย หมายความว่าภาวนา
แต่เรายังไม่เคยปล่อย
ตื่นขึ้นมาแล้วก็หยิบจิตขึ้นมาแล้วก็ปล่อยวางจิตนะคะ
เห็นไหมตอนนั้นนะตอนตื่น
ไม่เคยเห็นค่ะ
เวลาคิดถึงการปฏิบัตินะก็ไปตะครุบจิตขึ้นมาดู
ค่ะ
แต่นั้นไปหยิบฉวยขึ้นมาแล้ว
ค่ะท้ายท้ายนี้ขอปฏิบัติบูชา อ่า
พระพุทธเจ้า
ค่ะพุทธเจ้า
เออ
พระธรรมและพระสงฆ์แล้วก็ปฏิบัติบูชาหลวงพ่อด้วยนะคะ
สาธุ ชอบมากเลยต้องอย่าลืมพระพุทธเจ้านะ มายกย่องอาจารย์เกินพระพุทธเจ้าไม่ได้ ต่อไปเบอร์ยี่สิบห้า อยู่ไหนเอ่ย
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ คือผมพอจะรู้เนื้อรู้ตัวบ้าง แต่ว่าเจริญปัญญาไม่ไม่เป็นครับ คือ
กายกับใจเคยแยกกันไหม
เคยเห็นอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ เห็นความทุกข์แล้วก็เห็นว่ามันความทุกข์กับเรามันคนละส่วน
กับจิตมันคนละอันนั่นแหละมันแยกแล้ว
ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แยกได้แล้ว
แล้ว
เวลาเวลาที่อย่าเพิ่งถ่ายรูปเลยนะ กวนสมาธิ สมาธิญาติโยมนะ
แล้วเวลารู้สึกตัวนี่คือปกติเคยฟังซีดีหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าให้ให้มีเครื่องอยู่ แต่ผมเครื่องอยู่นี่แบบว่ามันไปทั่วครับ ตรงไหนที่เรารู้สึกว่าเด่นอย่างสมมุติว่าเดินอยู่เงี้ยครับ มีลมมากระทบกับผิว เรารู้สึกว่ามีลมมากระทบ ตอนนั้นเด่นก็คือว่าพอคิดปุ๊บ แล้วมันก็มันก็จะกลับมาอยู่ที่ผิว แต่บางทีรู้สึกหายใจเด่น มันจะกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ มันจะมันจะไป
ไม่เป็นไรนะ เอาแค่ว่าจิตมันมีที่อยู่ แล้วก็ถ้ามันเคลื่อนไปจากตรงนั้นรู้ทันก็ใช้ได้แล้วล่ะ ที่มันต้องมีที่อยู่เพราะว่าไม่งั้นจะหนีนาน
ครับ
หลงยาวเป็นวัน
ครับ ขอบคุณครับ
ที่ฝึกอยู่ดีนะ ไปฝึกอีก จิตไม่เข้าฐาน
ตอนนี้ไม่ถึงฐาน แต่ว่าบางครั้งคิดว่ามันน่าจะถึง แต่ว่า
ใช่ ถ้าจิตไม่ถึงฐานเนี่ยมันจะแยก รูปนามต่างๆไม่ออก
ครับ
ของคุณมันแยกได้แล้ว
ครับ ขอบคุณครับ
เบอร์สิบ อยู่ไหนเอ่ย มีไหม นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย สิบอยู่ข้างหน้าเลย ใครจิตออกนอกบ้าง ทั้งห้องเลย
กราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ อ่า ดิฉันได้ฟังเทปของพระอาจารย์มาเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่พระระยะหลังๆนี้ก็เริ่มปฏิบัติค่ะ ตอนเช้าจะพยายามนั่งสมาธิ ก็มีสติบ้างในตอนเช้า แต่ก็ไม่ไม่ครบ